น้ำมันคือตัวที่ควบคุมเกลือก็คือดูดน้ำหล่อเลี้ยงบริเวณผิว หน้าสัมผัสของต้นกล้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรา ที่ผมมาถ่ายให้ดูต้นกล้วยชุดนี้นะ ผมทำวิธีการกำจัด1กอไป1ชุดไป คือชุดนั้นนะครับ ส่วนวิธีการอีกหนึ่งวิธีการ นั่นก็กำจัดไปตัดไปเหมือนกัน แต่อีกตัวนี้นะครับผมใช้ตัวน้ำยากำจัดเนาะ เพื่อนๆสังเกตเห็นเลยว่าอัตราการแตกกอขึ้นมาใหม่จะน้อยมาก น้อยกว่าการไม่ใช้ยา ตัวกำจัดจะให้ดู ถ้าแค่เราตัดเฉยๆนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่า แตกหน่อแตกกอขึ้นมาอีกเยอะเป็นจำนวนมากเลย เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วอัตราส่วนที่ผมทำการกำจัด ตอใหญ่นี่ไปเนาะมันก็ขึ้นมาอีกแค่2หน่อเองนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีมากๆนะครับ กับการที่กำจัดแบบไม่ใช้สารเคมีเนาะไม่ทำให้ดินของเราเสียอีกด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆผมใช้ตัวนี้กำจัด นี่ จริงๆ ใช้น้ำมันนี่แหละกำจัดนะครับ มาดูวิธีการทำกันไม่ยากครับ แต่ผมจะหันมาทำกับต้นนี้นะ ทำไมผมถึงต้องมาทำกับต้นนี้ล่ะ มันคงไม่ได้กินลูกครับ ดู มันเกิดลูกอยู่ตรงปลายเลยนะครับ คงจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยจะมาทำการกำจัดให้ดูกับต้นนี้นะครับ อันดับแรกให้เพื่อนทำการตัดก่อนเลย เน้นบริเวณโคนต้นนะครับ ก็นุ่ยเนาะ ตัดก่อนเลย พอเราตัดเสร็จนะครับ ปาดให้ ตัว ตอกล้วยของเราให้มันอยู่ในระดับที่ ตัวน้ำมันของเราจะ ชโลมอยู่ได้นานที่สุด <coughs> แข็งเถอะวะ ปาดให้เสมอนะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมไปต่อไปเราไปผสมน้ำยากัน ผมจะใช้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นในการทำสูตรนี้นะครับกำจัดต้นกล้วยได้ดีแน่นอนนะครับ ลดอัตราการแทงหน่อขึ้นมาใหม่เนาะ ใช้เกลือ ตาม ปริมาณอยู่ที่ขนาดของตอของต้นกล้วยของเรานะ ชุดนี้ผมกะว่าประมาณสัก1ช้อนโต๊ะน่าจะพอได้ แบบนี้ใส่ลงไป ส่วนน้ำมันนะครับน้ำมันไม่ต้องห่วงเรื่องอัตรา กะว่าให้มันท่วมเกลือพอแล้วเนาะเราจะใช้น้ำมันในการชโลมเกลือ น้ำมันคือตัวที่ควบคุมเกลือเนาะ ตัวเกลือเขาจะไปดูดตัว น้ำหล่อเลี้ยงของกอต้นกล้วยนะครับ สูตรนี้ไม่มีการแทงหน่อขึ้นมาแน่นอน เนาะ มาเดี๋ยวคนละลายตัวเกลือให้เขาเริ่มมีการ ละลายตัวนิดนึงก่อน ก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย วิธีการนี้ง่ายมาก เนี่ยเสร็จแล้วไปเราไปกำจัดต้นกล้วยกันดีกว่าต้นกล้วยกอกล้วยกำจัดได้ง่ายๆด้วยสิ่งนี้เลยน้ำมันกับเกลือนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมถ้าไม่มีการทาตัวยาเข้าไป ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเขาจะมีการแทงหน่อขึ้นมาใหม่เนาะ แต่ถ้าเจอสูตรนี้เข้าไปนี่น้ำยาของเรา เทราดลงไปบนผิวสัมผัสเลย เนี่ยผิวที่เราตัดเนี่ย พยายามให้เกลือคงอยู่ในบริเวณนี้ให้เยอะที่สุด เห็นไหม ตัวน้ำมันมันจะควบคุมปริมาณของเกลือไว้นะครับ ให้เกลือมีความหนืดมากขึ้นเนาะ ให้เกลือมันยืดอายุของเกลือ ตัวเกลือเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาคือดูดน้ำหล่อเลี้ยงบริเวณผิว หน้าสัมผัสของต้นกล้วยนะครับสูตรนี้ไม่ทำให้ดินของเราเสียหายนะ อีกอย่างหนึ่งจะช่วยเป็นการช่วยย่อยตอกล้วยให้ได้เร็วที่สุดนะครับจะไม่มีการแทงหน่อขึ้นมาใหม่เลยเด็ดขาดเลยนี่เห็นไหมง่ายๆเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนชุดนี้ ผมจะเก็บไว้ดูซิว่ามันจะน็อกไปด้วยหรือเปล่าเนาะแต่ที่ทำมาคือมันจะเหี่ยวไปบางต้นเลยนะ มันจะเหลือประมาณกอสองกอที่มันยังจะเหลือรอดเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คงจะเป็นวิธีการที่เคล็ดลับง่ายๆเนาะในการกำจัดตอกล้วย เผื่อเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปลูกต้นกล้วยไว้ข้างบ้าน เวลาตัดเสร็จแล้วก็แตกตัดเสร็จแล้วก็แตกใช่ไหม อยากจะกำจัดไม่ได้สักทีเนาะต้องขุดเหง้าถอนรากถอนตอ ลองไปทำวิธีการนี้ดูนะครับรับรอง ว่า จะลดเวลาในการกำจัดต้นกล้วยได้เร็วที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อยาเคมีมาให้เปลืองตังค์เนาะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์วิธีการกำจัดตอกล้วยแบบนี้ง่ายๆให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเนาะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ